COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมเนหะมีย์บทที่เก้าข้อเก้าถึงข้อยี่สิบสองเราจะอ่านข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบสองด้วยกันนะคะแต่เขาทั้งหลายคือบรรพบุรุษของพวกข้าพระองค์ได้ประพฤติอย่างหยิ่งยโสและแข็งคอของเขาเสียไม่ได้เชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์เขาทั้งหลายปฏิเสธไม่เชื่อฟังและไม่เอาใจใส่ในการอัศจรรย์ซึ่งพระองค์ทรงประกอบขึ้นท่ามกลางพวกเขาแต่เขาแข็งคอของเขาและได้แต่งตั้งหัวหน้าเพื่อจะกลับไปสู่ความเป็นทาสของเขาในอียิปต์แต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพร้อมที่จะทรงให้อภัยทรงมีพระคุณและพระกรุณาทรงพระพิโรธช้าและทรงอุดมด้วยความรักมั่นคงและไม่ได้ทรงละทิ้งพวกเขาแม้ว่าพวกเขาได้สร้างรูปโคหล่อไว้สำหรับตัวและกล่าวว่านี่คือพระเจ้าของเราผู้ทรงนำเราขึ้นมาจากอียิปต์และได้ทำการหมิ่นประมาทอย่างใหญ่หลวงด้วยพระกรุณาซับซ้อนของพระองค์พระองค์ก็ไม่ได้ทรงละทิ้งเขาในถิ่นทุรกันดารเสาเมฆซึ่งนำเขาในกลางวันไม่ได้พรากจากเขาไปหรือเสาเพลิงในกลางคืนซึ่งให้แสงแก่เขาตามทางซึ่งเขาควรจะไปก็ไม่ได้ขาดไป พระองค์ประทานพระวิญญาณให้สั่งสอนเขาและไม่ได้ทรงยับยั้งมานาของพระองค์เสียจากปากของเขาทั้งหลายและประทานน้ำแก้ความกระหายของเขาพระองค์ทรงเลี้ยงดูเขาทั้งหลายในถิ่นทุรกันดารสี่สิบปีและเขาไม่ขาดสิ่งใดเลยเสื้อผ้าของเขาไม่ขาดวิ่นและและเท้าของเขาไม่ได้บวม และยิ่งกว่านั้นพระองค์ทรงมอบราชอาณาจักรและชนชาติทั้งหลายแก่เขา และทรงจัดสรรให้เขาตามเขตแดนเขาจึงได้ยึดแผ่นดินแห่งสิโหนกษัตริย์แห่งเมืองเฮชโบนและแผ่นดินของโอกกษัตริย์แห่งเมืองบาชาน เนื้อหานะคะคำอธิษฐานในพระธรรมตอนนี้บอกเราถึงสิ่งที่พระเจ้าเห็นความทุกข์ใจของคนอิสราเอลทรงได้ยินคำวิงวอนร้องทุกข์ของเขาที่ทะเลแดงพระเจ้าทรงทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ต่อสู้ฟาโรห์และคนอียิปต์ทรงทราบว่าเขามีจิตใจที่แข็งกระด้างเย่อหยิ่งอวดดีละเลยเพิกเฉยต่อความยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงกระทำแม้พระองค์จะทรงแยกทะเลแดงต่อหน้าพวกเขาพระเจ้าทรงต่อสู้ฟาโรห์และคนอียิปต์เพื่ออิสราเอลทรงนำเอ่อทรงนำเขาด้วยเสาเมฆและเสาเพลิงชี้ทางที่เขาควรจะไปพระเจ้าทรงเสด็จมาอยู่ท่ามกลางอิสราเอลตรัสกับเขาจากฟ้าสวรรค์นะคะพระเจ้าประทานกฎหมายอันชอบธรรมและธรรมบัญญัติกฎเกณฑ์และพระบัญญัติที่ดีแก่เขาผ่านทางโมเสสทรงตั้งสะบาโตให้เป็นวันบริสุทธิ์ของพระเจ้าท่ามกลางเขา ให้ก็ถือรักษาตลอดชั่วชาติพันธุ์พระเจ้าประทานมานาให้เป็นอาหารและทรงนำน้ำจากศิลาให้เขาเพื่อดับกระหาย พระเจ้าประทานแผ่นดินคานาอันให้กับเขา ทรงสั่งให้เขาเข้าไปยึดครองแต่ แต่ในข้อสิบหกกับข้อสิบเจ็ดตอนต้นนะคะ บรรพบุรุษของเขาได้ปฏิเสธที่จะเชื่อฟังพระเจ้าเขาเลือกที่จะไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์ เขาได้ประพฤติเขาได้ประพฤติอย่างหยิ่งยโสและแข็งคอไม่เอาใจใส่ในการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำเพื่อเขา ทั้งยังแต่งตั้งบางคนนะคะเพื่อจะ กลับไปในแผ่นดินอียิปต์ที่เขาเคยเป็นทาสในข้อสิบแปดบอกเขาได้สร้างโคทองคำที่เป็นรูปเคารพและกล่าวว่านี่คือพระเจ้าของเรา ผู้ทรงนำเรา ขึ้นมาจากอียิปต์ ถามว่าเหตุการณ์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนอิสราเอลเหล่านี้ทำไมเขาจึงได้หลงลืมการช่วยกู้และการอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเขาเร็วขนาดนี้ ทำไมเขาถึงได้ละทิ้งพระเจ้าผู้ทรงกู้และเมตตากับเขาแค่เขาเผชิญอุปสรรคปัญหาความทุกข์ยากลำบากระหว่างทางบ้าง ทำไมเขาถึงได้ลบหลู่ดูหมิ่นพระเจ้ากบฏและไม่เชื่อฟัง จนได้ทำการหมิ่นประมาทอย่างใหญ่หลวงต่อพระเจ้าทั้งที่ได้เห็นฤทธิ์อำนาจความยิ่งใหญ่พระเจ้า รวมถึงได้สัมผัสถึงความรักอันใหญ่หลวงของพระองค์แล้วในข้อสิบเจ็ด ตอนปลายนะคะก็ได้พูดถึงพระลักษณะพระเจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าพร้อมที่จะทรงให้อภัยทรงมีพระคุณและพระกรุณา ทรงพระพิโรธช้าและทรงอุดมด้วยความรักมั่นคงและไม่ได้ทรงละทิ้งเขานะคะ ให้เราระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงเป็นและสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเรา พี่น้องลองกลับไปอ่านซ้ำในข้อสิบเก้าถึงข้อยี่สิบสองนะคะพระเจ้าทรงเลี้ยงดู อิสราเอลเนี่ยตลอดสี่สิบปีในถิ่นทุรกันดารก็อย่าให้เราเป็นเหมือนคนอิสราเอลที่ไม่เชื่อฟังแล้วก็ไม่มีหัวใจแห่งการขอบพระคุณพระเจ้า เขาได้หลงลืมสิ่งดีที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเขานะคะคราวนี้เรามาดูสิ่งที่เราจะประยุกต์ใช้นะคะประการแรก ให้เราทำอนุสรณ์พระพรไว้เตือนใจตัวเราเองและเพื่อที่เราจะเล่าให้ลูกหลานเราฟังถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่พระเจ้าทรงกระทำเพื่อเราในอดีตเพื่อเราจะไม่หลงลืมการช่วยกู้สิ่งดีที่พระเจ้าทรงทำเพื่อเราเตือนใจเราไม่ให้หลงไปกับความรื่นรมยามที่เรามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์หรือแม้แต่ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเราเราก็จะไม่จดจ่อกับปัญหาจนลืมถึงฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไปแต่ให้เรามีหัวใจแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าในตลอดวันคืนชีวิตของเราไม่ลืมการดีไม่ลืมสิ่งดีการดูแลจัดเตรียมปกป้องช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าจดบันทึกพระพรพระเมตตาการช่วยกู้การตอบคำอธิษฐานในยามที่เราเผชิญอุปสรรคปัญหาเตือนใจเรานะคะเพื่อเราจะไม่หลงลืมความรักของพระเจ้าเหมือนอย่างคนอิสราเอลประการที่สองนะคะอดทนต่อกันและกันให้โอกาสกันและกันเหมือนที่พระเจ้าทรงอดทนต่ออิสราเอลและให้โอกาสกับอิสราเอลครั้งแล้วครั้งเล่านะคะประการที่สามนะคะเรียนรู้และสร้างชีวิตแห่งการเชื่อฟังอย่างเคร่งครัดติดตามพระเจ้าอย่างสุดใจเพราะลักษณะชีวิตแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นอัตโนมัติเรารอด โดยพระคุณผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์ใช่ไหมคะแต่เราได้รับพระพรและทุกสิ่งดีผ่านการเชื่อฟังพระเจ้า เพราะนั้นให้เราตั้งเป้านะคะในการเป็นแบบอย่างในการเชื่อฟังพระเจ้าสร้างและฝึกวินัยแห่งการมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดใจ ประการที่สี่นะคะ ให้เราเรียนรู้ที่จะให้พระคุณและความเมตตากับคนรอบข้างเหมือนอย่างที่เราเคยได้รับจากพระเจ้าช้าในการโกรธแม้โกรธก็ไม่ทำบาปและไม่เปิดช่องและให้โอกาสแก่มารให้เรารักคนจนถึงที่สุดเหมือนที่พระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขให้เราชี้ทางให้คนหันหัวใจกลับมาหาพระเจ้าคืนดีเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้อย่างถูกต้องอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่อ่อนแอผิดพลาดล้มเหลว เหมือนอย่างที่เราเคยได้รับโอกาสจากพระเจ้านะคะประการที่ห้านะคะขอพระเจ้าเป็นพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางเราในช่วงเวลาแบบนี้ แม้เราจะไม่ได้อยู่ในถิ่นทุรกันดารแบบอิสราเอลนะคะแต่ในท่ามกลางเราตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็ไม่ดีใช่ไหมการทำมาหากินก็ยากลำบากมองไปทางไหนก็มืดไปหมดตกงานเป็นหนี้ป่วยจิตตกสารพัดปัญหาที่ประเดประดังเข้ามาในชีวิตของเราให้เราเชื่อวางใจในพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้พระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ท่ามกลางเรานะคะตลอด สี่สิบ ปีพระองค์ทรงดูแลคนอิสราเอล สองล้านคนเนี่ยเขาไม่ขาดสิ่งใดเลยในความจำเป็นทุกอย่างให้เราเห็นการจัดเตรียมจากพระเจ้า ในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยกันทุกคนนะคะพระเจ้าทรงเป็นความรอดและทางรอดเดียวของเรา เราจะพักพิงและลี้ภัยในพระเจ้าเท่านั้นให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าในความรักอัศจรรย์ยิ่งใหญ่โดยพระกรุณาและพระเมตตาอันใหญ่หลวงขอบคุณที่พระองค์ทรงอดกลั้นและอดทนกับเราอย่างยาวนานกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงแต่ละเรื่องกว่าเราจะยอมจำนนแต่ละอย่างขอพระเจ้าให้อภัยยกโทษที่เราเรียนรู้ช้าและทำผิดพลาดซ้ำๆซากๆให้นับจากนี้ไปเราจะได้รับการเปิดเผยสำแดงให้เราเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้าและถวายตัวเองอีกครั้งหนึ่งในการที่จะทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จเป็นจริงในชีวิตของเราเติบโตขึ้นในการที่จะมีหัวใจแห่งการขอบพระคุณหัวใจแห่งการสรรเสริญพระเจ้าเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าไปในตลอดวันคืนชีวิตให้เราไม่หลงลืมความรักมั่นคงของพระองค์ให้เราไว้วางใจในการทรงนำการจัดเตรียมดูแลปกป้องจากพระเจ้าแม้ดูยากเกินกำลังยากที่จะเป็นไปได้แต่เราก็จะเชื่อและวางใจในพระเจ้าให้เรารักกันและกันอย่างไม่มีเงื่อนไขเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงรักเราเราอธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระเจ้าอวยพรค่ะ